โดนยาวเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงครับผมอยู่กับผมน้องปิ๊กแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงพร้อมด้วยพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงครับ ได้รับแจ้งจากศูนย์สั่งการกู้ภัยปลวกแดงครับมีอุบัติเหตุนะครับบนถนน3245นะครับ ตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับหมู่บ้านวังขยงนะครับผมขาเข้าปลวกแดงนะครับเป็นอุบัติเหตุนะครับในที่เกิดเหตุเบื้องต้นนั้นเป็นจักรยานยนต์นะครับผมมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับเป็นชายหนึ่งรายอยู่ณจุดเกิดเหตุขณะนี้พี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงนะครับและพลเมืองดีกำลังเข้าทำการช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นอยู่ณเวลานี้นะครับ เป็นรถจักรยานยนต์นะครับผมเสียหลักพลิกคว่ำนะครับผมได้รับบาดเจ็บนะครับอยู่ณจุดเกิดเหตุเวลานี้นะครับป้า ถอยผมนะ ถอยผมแป๊บนึง นะครับเป็นรถจักรยานยนต์ เวฟ 125i นะครับสีเทาไอสีน้ำเงินนะครับผม2กไก่ต่อเต่าระยอง7036เอา2กไก่ต่อเต่าระยอง7036นะครับผมเวฟ 125i สีน้ำเงินแดงนะครับผม นี่ครับผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายอยู่ณจุดเกิดเหตุเวลานี้นะครับพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงกำลังเข้าทำการช่วยเหลืออยู่ณเวลานี้นะครับพี่น้องประชาชนใช้รถใช้ถนนระมัดระวังนิดนึงนะครับขาที่มุ่งหน้ามาจากโค้งเจ็ดโกกเขาน้อยเข้าปลวกแดงนะครับผม นะครับตรงหมู่บ้านวังขยงนะครับผมถนน3275นะครับตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับในที่เกิดเหตุนั้นเป็นรถจักรยานยนต์นะครับเสียหลัก ด้วยตนเองนะครับบาดเจ็บอยู่ณจุดเกิดเหตุนะครับผม กู้ชีพกู้ภัยปลวกแดงกำลังรีบเข้าทำการช่วยเหลืออยู่ณเวลานี้นะครับ ตกเข้าไปในป่าเลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่ผู้ชายด้วยนะครับขอให้ได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดณเวลานี้นะครับผม นี่ครับ พี่น้องประชาชนระมัดระวังนิดนึงนะครับผมเข้ามาแล้วนะครับผม ให้สังเกตแสงไฟวาบๆนะครับของพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ณเวลานี้เบื้องต้นนะครับเป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์นะครับเสียหลักพลิกคว่ำนะครับได้รับบาดเจ็บนะครับ หนักอยู่ในที่เกิดเหตุหนึ่งรายเป็นชายนะครับผมขณะนี้กู้ชีพกู้ภัยปลวกแดงพร้อมพลเมืองดีกำลังรีบเข้าทำการช่วยเหลืออยู่นะครับผม ฝากแชร์ตามหาญาติด้วยนะครับจักรยานยนต์นะครับผมเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะบอกรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับเอาพี่ๆกู้ภัยตกคลองแล้วครับผม นี่ครับเป็นกำลังใจให้พี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงทุกท่านทุกนายครับผมตกคลองแล้วครับ นะครับเนื่องจากผู้ประสบเหตุนั้นกระเด็นลงไปในคลองนะครับคลองน้ำตรงนี้นะครับผม นี่ครับกำลังลากขึ้นคลองมานะครับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายสวมกางเกงขาสั้นสีดำเสื้อแขนสั้นสีขาวนะครับผมขับขี่จักรยานยนต์เวฟ 125i สีน้ำเงินแดงนะครับผม ตอนนี้บาดเจ็บนะครับอยู่ในจุดเกิดเหตุนะครับกู้ชีพกู้ภัยปลวกแดงกำลังรีบปฐมพยาบาลเบื้องต้นอยู่ณเวลานี้นะครับพี่น้องแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงใช้รถใช้ถนนระมัดระวังนิดนึงนะครับมุ่งหน้ามาจาก เขาน้อยมุ่งหน้ามาจากโค้งเกตโกกนะครับจะเข้าปลวกแดงบนถนน3245นะครับผมตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ ให้สังเกตแสงไฟวาบๆนะครับของพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงอยู่ณเวลานี้นะครับขาเข้าปลวกแดงนะครับท่านที่ใช้รถใช้ถนนให้สังเกตแสงไฟวาบๆนิดนึงเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับแก่พี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงที่เข้าทำการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุอยู่ณเวลานี้นะครับเป็นรถจักรยานยนต์นะครับเสียหลักพลิกคว่ำนะครับได้รับบาดเจ็บอยู่ในจุดเกิดเหตุเป็นชายหนึ่งรายนะครับ อาการหนักเช่นเดียวกันนะครับผมอยู่ในจุดเกิดเหตุขอให้พี่นั้นได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดณเวลานี้นะครับ น้องแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงนะครับเข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงด้วยเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บด้วยขอให้ได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุด นะครับ อย่าให้พี่เขาเป็นอะไรมากนะครับผมฝากแชร์ตามหาญาตินิดนึงนะครับขณะนี้ยังติดต่อญาติไม่ได้นะครับขับขี่รถจักรยานยนต์เวฟ 125i สีน้ำเงินแดงนะครับผม อยู่บนถนน3245นะครับผม หมู่บ้านวังขยงนะครับขาเข้าปลวกแดงตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับผม จากแยกเขาน้อยมุ่งหน้าเข้าปลวกแดงนะครับอยู่หมู่บ้านวังขยงนะครับผม ก่อนถึงสะพานวังขยงนิดเดียวนะครับเป็นอุบัติเหตุจักรยานยนต์นะครับเสียหลักด้วยตนเองผู้บาดเจ็บ อาการหนักอยู่ณจุดเกิดเหตุหนึ่งรายเวลานี้นะครับกู้ชีพกู้ภัยปลวกแดงกำลังรีบปฐมพยาบาลเบื้องต้นอยู่นะครับผมพี่น้องประชาชนก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับใช้รถใช้ถนน นะครับให้สังเกตแสงไฟวาบๆนะครับท่านที่มุ่งหน้ามาจากแยกเขาน้อย นะครับ ให้สังเกตแสงไฟวาบๆนิดนึงเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนแก่พี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดง นะครับที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ณเวลานี้นะครับ นี่ครับผู้บาดเจ็บยังอยู่กลางถนนนะครับอยู่ข้างถนนนะครับผม กู้ชีพกู้ภัยปลวกแดงปฐมพยาบาลเบื้องต้นเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะรีบเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับ ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนิดนึงนะครับใช้รถใช้ถนนใช้ความระมัดระวังให้มากขึ้นนะครับผมให้สังเกตแสงไฟวาบๆนะครับท่านที่มุ่งหน้ามาจากแยกเขาน้อยโค้งเจ็ดโกกนะครับเข้าปลวกแดงนะครับผมอยู่ตรงหมู่บ้านวังขยงนะครับผม ก่อนถึงสะพานวังขยงประมาณ200 เมตรนะครับผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายสวมเสื้อ แขนสั้นสีขาวกางเกงขาสั้นสีดำนะครับผมขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับเวฟ 125i สีน้ำเงินแดงนะครับทะเบียนอีกหนึ่งครั้งนะครับผม เดี๋ยวทะเบียนอีกหนึ่งครั้งนะครับ2กไก่ต่อเต่าระยอง7036 2กไก่ต่อเต่าระยอง7036นะครับผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งราย อยู่ณจุดเกิดเหตุเวลานี้นะครับผม นี่ครับ กู้ชีพกู้ภัยปลวกแดงพร้อมด้วยพลเมืองดีกำลังเข้าทำการช่วยเหลืออยู่ณเวลานี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเป็นกำลังใจผู้ประสบเหตุนะครับขอให้ได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับณเวลานี้ อยู่ณจุดเกิดเหตุนะครับผม นะครับใช้รถใช้ถนนระมัดระวังด้วยนะครับ เป็นอุบัติเหตุนะครับบนถนน3245ตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับในที่เกิดเหตุนะครับเป็นรถจักรยานยนต์นะครับเสียหลักพลิกคว่ำนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บในจุดเกิดเหตุหนึ่งรายเป็นชายนะครับผมขณะนี้พลเมืองดีพร้อมด้วยพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดง นะครับกำลังเข้าทำการช่วยเหลือประถมพยาบาลเบื้องต้นอยู่และจะรีบเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับผมขอให้พี่เขานั้นได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับ นี่ครับกำลังจะเคลื่อนย้ายขึ้นรถกู้ชีพของกู้ภัยปลวกแดงนะครับนำส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับก็ขอให้ปลอดภัยอย่างมากที่สุดณเวลานี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องประชาชนพลเมืองดีทุกท่านทุกนายทุกท่านด้วยนะครับพี่ๆพลเมืองดีนะครับจอดเข้าทำการช่วยเหลือนะครับอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับผมนี่ครับขอบคุณพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงทุกท่านทุกนายนะครับผม รีบเข้ามาที่เกิดเหตุ รอกันด้วยนะรอกันด้วยนะ กลับทางนี้ไหม กลับทางไหน
นี่ครับผมกลับมา
ออกมาทางนี้เหรอ
ผมมาจากใต้มาจากศูนย์
อ๋อโอเค จะกลับไปศูนย์อีกไหม
ไม่ได้กลับแล้วครับกลับบ้านแล้ว
<laughs> โอเคครับนี่ครับก็เป็นกำลังใจผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับผมนะครับเป็นรถจักรยานยนต์นะครับเสียหลักพลิกคว่ำนะครับได้รับบาดเจ็บในจุดเกิดเหตุหนึ่งรายเป็นชายนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้กำลังจะทำการเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับจักรยานยนต์เวฟ 125i สีน้ำเงินแดงนะครับผมนี่ครับเสียหลักพลิกคว่ำสวัสดีครับ นี่ครับโอ้โห กระเด็นลงมานี่เลยครับผม นี่ครับ ตกนี่เลย
แอร์ก็เปิดอยู่ไงบัส
นี่ครับตกนี่เลยนะครับผม ผู้บาดเจ็บนะครับ ชนป้ายนะครับชนป้ายตรงนี้ นะครับทะลุมานี่เลย นะครับ ได้รับบาดเจ็บนั้นเป็นชายหนึ่งรายนะครับผม กำลังจะทำการเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับก็ขอให้พี่เขานั้นได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับผม นะครับเป็นอุบัติเหตุบนถนน นะครับโอ้โหล่องลอย สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ครับร่องรอยของการเฉี่ยวชนนะครับผม จากนี่มานี่เลย นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับผมขณะนี้ กู้ชีพกู้ภัยปลวกแดงกำลังทำการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับหลีกเลี่ยงเส้นทางให้รถกู้ชีพด้วยนะครับผม เบื้องต้นนั้นเป็นชายหนึ่งรายนะครับขับขี่จักรยานยนต์เวฟ 125i นะครับ มีครับใครเป็นญาติก็ติดต่อที่โรงพยาบาลปลวกแดงนะครับผม นะครับ โอ้ย จากนี่เลยครับผม นี่นะครับให้สังเกตแสงไฟวาบๆนะครับพี่น้องประชาชนนี่คือร่องรอยของการที่รถเสียหลักมานะครับจากนี่เลย นะครับนี่คือจากนี่ไป นะครับชนจากนี่ไปทะลุป้ายไปนู่นนะครับผม ก็ได้รับบาดเจ็บหนักเช่นเดียวกันนะครับผมเคสนี้ก็ขอให้พี่เขานั้นได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับเอาละครับผมสุดท้ายนี้ผมน้องปี๊ดแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงพร้อมด้วยพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์อย่างสุภาพและให้กำลังใจ นะครับขอบคุณพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงทุกท่านทุกนายขอบคุณพลเมืองดีทุกท่านทุกนายด้วยนะครับที่ได้เข้าทำการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุในครั้งนี้ผมน้องปิ๊ดแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงพัดนิวระยองร้านปั๊มกุญแจน้องอิงฟ้าซีเคพลาซ่าปลวกแดง ขอบคุณครับสวัสดีครับ